สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วแม่ลำเภามาแล้ว <laughs> มาพร้อมกับผมกระเซอะกระเซิง ไอ้นั่งหน่อยเสือแดง <laughs> นี่ครับพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์การแสดงแม่ลำเภาคลิปนี้พี่น้องโอ้ยสิไปขุดกุจีวะเฮ้ยนี่ ฮะสิไปขุดอีหยัง
บ่ได้กินแผนต่ำปานนั้น
ฮะ
บ่ได้กินแผนต่ำปานนั้น
สิเฮ็ดหยังครับบ่กิน
สูงกว่าขัวกุจีอยู่
คันค้อนสันๆคอร้อนนี่มันจะไปดื้อบักม่วงตอนแล้ว เราว่าเราจะไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องเบิ่งไม้สาวดูเบิ่งไม้สาวกับคู่กับคนเนี่ยโอ้ย บอกกันสิว่าเว้าเนาะ บอกกันสิว่าเว้าสู่พี่น้องฟัง อย่าเอาไปท่านวัดเด้อเกิดชาติน้ำจิตเตี้ย <laughs> อย่าท่านไม้สาวสั่นเด้อหันท่านไม้สาวเงี้ยวๆไปสายเห็ดหยังเห็นหยังเกาะ
เอาหั่งมดแดงมันจะต่ำๆนี่นึงแหม่บ่ได้อยู่สูงเด้อเดี๋ยวนี้
อยู่ไส
อันสูงก็อย่าไปเอาแม่เนาะ
ไสอยู่ไสอยู่ไสเด้อ
พุ่นน่ะ
อุปปา <laughs> ไสอยู่ไสไปพาพี่น้องไปเบิ่ง เฮ้ย
หลังบ้านนี่ล่ะ
บ่อึดแต่แนวเฮ็ดเนาะบ่อึดแต่แนวหามันอยู่ต้นอีหยัง
ป้า ผักขี้เหล็ก
ไส
ปงไหมสำหรับผักขี้เหล็กอยู่หัวนี่
ฟ้า
ผักขี้เหล็กปงไหม
ใส่โอ้โตโตโตพาพี่น้องไปเบิ่งจักบาทก่อน ปื๊ด ยอดผักขี้เหล็ก ป๊าดตัวพี่น้องยอดผักขี้เหล็กเบิ่งยาเผาไหม โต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 เอาไปแต่เก็บแกงเนี่ยมันกินได้บ่ยามนี่
อ๋อยามใดก็กินได้เบิด
โอ้กินได้บ่ตุยาม กินได้บ่ตุยามมาสั่นมียาเผาว่า ลวกกินกับแจ่วก็สิแซ่บเนาะ อีลวกสู่แม่ยาเผากินจักมื้อ
พ่อใหญ่เจ้ากับทางมันต้นไผ่ออกได้เป็นหยังไง
โอ้ถางค่อยถางถางค่อยถาง
เบิ่งนอน
มีนอบ่
นี่นั่นดิ
ใส่อุปาด
บ่สูงนะ
โอ้โธ่หน่อไม้แม่พี่น้อง จักหนอ
จักว่าจักพี่มันสิมีหลายนออยู่ล่ะอยู่ใน
โอ้คันแห่งพี่แห่งหาโอ้ยแห่งพี่แห่งพ่อ นี่ล่ะหนอหนึงโอ้โอ้ยบ่แม่นตอมันตัว <laughs> ว่าแม่นหน่อไม้ โอ้ ว่าเขาเห็นเขาก็เห็นหนอหนึงเอ้า นี่ครับพี่น้องคลิปนี้มีพ่อเราว่าเราสิแง่ไข่มดแดงว่าซั่น อุปาดเห็นแล้วพี่น้องบาดนี่เห็นแล้วเห็นแล้วสะพอเราถือไม้เสาซ้ำนี่ อุปาด เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบาดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุปาดพี่น้องเอ้ยพิจารณาด้วยพี่น้อง พิจารณาซอยกัน โอ้โธ่ ใครตัวเราว่าใครตัวเราบ่มือสีกเอาว่าซั่น สีกซะที่อยากมือเปื่อยอะ โอ้ โธ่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 เอ้าคือบ่บอกคู่หลามาอัน สีกเอา
<laughs> ยันนั่นมดกัดลูก <laughs> ยันมดกัดลูก
ฮะ บ่แต่ว่าบ่อยากมันกัดเจ้าของ
สร้างข่อยต่อก็เฒ่าแล้ว
โอ้เฒ่าแล้วเอาย่องซั่นนะเฒ่าแล้วก็เจ้าเด้อก็ย่าน
มันก็ น้อยแต่ว่าคือจะได้อันใหญ่ๆแต่ว่า
อีหยัง
อันนี้มันคู
โอ้ไปเอาอันแดงรีบเอาคู่แดงคู่แดง
ผู้แดงเลยบ่ปากกว้างคือกันนี่ปากจ้อมคือกันดิ
เอามัน
กว้างคือกันดิ
กว้างกูนี่อยู่คู่แดงมันใหญ่กูนี่อยู่ มันสิเหี้ยมันสิเหี้ย น่าจะมีไข่อยู่นะพี่น้องเพราะว่าเบิ่ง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 ยุ่งเบิ่งใหญ่แล้ว
เนาะ ขออนุญาตบัตรค้ำเด้อไปเดี๋ยวไปเอาอันนั้นก็เอาคู่แดงไม่กัน
แม่น ไปเอาคู่แดงไปเอาคู่แดงมา เอาคู่แดงตามมาให้ก็ได้
บักละ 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 เอาคู่แดงอยู่ในครัวไหมแม่นะ คู่แดงคู่แดงน้อยอยู่ในครัวปุ่นน่ะ
แต่เจ้าพี่น้องว่าคักมีจักสามหั่งเบิ่งบ่จืดเลยเลยนี่ อันมีไข่บ่ล่ะแม่นี่ เอาไรขวง
เอ้ยไล่ได้ก็เอารถเฮ็ดดอก
พี่น้อง
อยู่ไปก่อน
ว่าครั้งหนึ่งเคยมีหังมดแดง อะไรแง่บ่ลูก <laughs> คุณครูเรามาบ้านเราสิไปโรงเรียนพี่น้องเอากำลังสิไปเชียร์การเชียร์งานแล้ว <laughs> ครับ ครูหลามา
ผมย้านมันกัด
อย่ามันกัดเอาสิ
โอ้แม่พันแง่ติ
โอ้ท่านอย่างเงี้ย
ว่าท่านได้แง่แล้วเนาะ
ไอ้เงี้ยอยู่ท่านแม่
กำลังสิแง่
มาลุ้นกันพี่น้องว่าจะนี่สิมีไข่บ่หรือสิมีแต่โตแต่เก่าย่ำนี่มันเป็นแม่ฝาหรอบ่
จักแล้ว
มาลุ้นกันพี่น้องโอ้ป้าได้ลุ้นกันนะเด้อ มัดน่ะมันอยู่เลยยังไงกะคุโอ้ย ฟันลงมาสีกใส่รถไปอย่างนึง
เออสิว่าดียังบ่สิเอารถ
แต่กี้อยู่นี่พี่น้องอยู่ต้นกระเดานี่ ห้างบักไงนึงโอ้บ่มันห้างแล้วบ่คือสิห้างแล้วล่ะเพราะตอนนั้นห้างบักไงนึง
ห้างแล้วก็ไปเฮ็ดทำไมคือ
มันอยู่สูงมันเอาบ่ได้ไม่ซาวห่วยไปไปบ้านนึงพุ่นแล้วก็จะเอาถึงที่กี้ ก็ได้ว่าปล่อยให้เราเห็นห้างอยู่นี่เพอเราลงมาเห็นห้างอยู่ต่ำๆนี่บัดนี้
อันนั้นไปซั่น
เอาลองมึงดูบัดนี่ ดึงตังดึงตังดึงตังบูตุ๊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  ป๊าดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้โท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  เอาละคือบ่ วางเด้อวางเด้อวางเด้อ <laughs> วางมันสิขบอู้โหโขเขียวโขเขียวลงเลย ปื๊ดจ้าจะเลยพี่น้องเลย จ้าจะเลยจ้าจะเลย วางแล้วมันขบมือแล้วมันขบมือแล้วอู้ถึงแม่เป่ง
บักหลานระวังเด้อ
ถึงแม่เป่งแม่เป่งแม่เป่ง ปื๊ดพี่น้องครับปฏิว่าป้าดคือไทยได้อันดีๆครับแต่คือไทยอยู่ใกล้แต่ว่าท่านบ่ใกล้ยังได้พี่น้องเมืองจากขี้ดินว่าหนีด้วย <laughs> เฮ็ดก็เฮ็ดตำโพ <laughs> ห้างมดแดงก็ได้เอายองแม่ยอง เอาไม่สาวเอาไม่ก็ต้องไม่แย่ช่วยกัน <laughs> เอาไม่ไม่แย่อีกช่วยกันลูกไม่แย่ช่วยกัน <laughs> เอามดแดงกัดก้อน <laughs> เอิ้นลูกไม้มดแดงกัดช่วย <laughs> พี่น้องเฮาสิว่าพ่อใหญ่ตายเจ้าคือบ่อันแย่ช่วยลูก <laughs> เขาคาถือกล่องอยู่ ช่วยลูกช่วยกันไม่สาวสองอันแย่ช่วยกันบาดนี้เอาจึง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  เอาอย่าบาดค่ำเด้อ ห้างมดแดงก็เฮ็ดเอาไหมเอา
เฮ็ดเอาไหม
เฮ็ดเอาไหม เอาเอา เอา เอา ยายก็มาพอดีมดแดงกัดมือเมียเผาแล้ว ยำแล้วยำแล้วยำแล้วบาดนี้ เออใครอยู่ใจสุดนั่นมันสิกัดเอาดิ เอายอง สัวสัวเบิดไป เบิดไป ไหว
โอ้ไม่ใช่นะ
เฮ้ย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 เอาแล้วมันยองขาแล้ว ดีตับตับปานมาบักจ้อนแล้ววัน โอ้โห ปื๊ดหั่งเดียวไหม พอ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 เทเทคุเทคุอย่าเอาคนมาเด้ออย่าเอาคนมาเด้อเอาน้ำเทเลยบ่แม่ น้ำเทเลยบ่ต้องเทนี่
โอ้ตาย
คู่กับแต่ข้อคู่ คู่กับแต่ข้อคู่
คู่เลยนี่เต้าโดดเลยเด้ เต้าเทยใจท่านไปเมืองนอก
เออก็ซื้อไปเมืองนอก
เออเดี๋ยว
นี่แตกอีหลี ปาโทปาโทปาโท
ส่วนมากมันสิเป็นไข่ผาก
จังว่าจะเป็นไข่ผากกับแม่เป่งเอาได้หยังก็ดี เอาเฮ็ดเอาไม้เด้อเจ้าห้างเจ้า คือสิแม่นลงจากต้นกระเดานี่ล่ะมาเฮ็ด
เบิ่งเห็นแตะโดนแล้วบ่มาเนี่ย
โอ้เห็นแต่โดนแล้ว
แตะโดนแล้ว
เอาอยู่รอๆนี่บ่มีอีกติแม่ใหญ่
ตายตาย
นะครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันยองแล้ว เออเอายองออกจากหันออกจากหันอยู่ขาน่ะแม่อยู่ขาน่ะ มดแดงยองมันยังพ่อเลย <laughs> ปีนี้บ่ทันได้แย่มดแดงให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่
ปีนี้อะ
เออเทื่อแรกของปีนี้แย่มดแดงให้พี่น้องเฮาเบิ่งคันบ่อยู่เฮือนเจ้าของก็บ่แย่ดอก คันบ่อยู่เฮือนเจ้าของก็บ่แย่ดอกเอาออกมาพี่ เอาออกมาเอาออกมา อือหือ โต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  นั่นนั่น เอาแล้วเอาแล้วมดแดงยองมันยังเผาแล้ว มดแดงฮะ เว้ยมีแต่ห้องกับห้อง ใครอยู่ใส่ส่วนมามันไปปัดง่ายอยู่
ปัดง่ายอยู่
อันนุ่งสองยีนมานี่แล้วรถนี่ เอาพี่น้องเอาคลิปนี้ม่วงหัวมวนกันแง่ใครมดได้ บ่ได้สิบ่ได้ก้อยอยู่ติซ้ำนี่ บ่ได้พอได้ก้อยอยู่ติ ใส่บักหน้ามันที่สมๆจังหน่อย <laughs> ไปหยังบัดนี้ไปหาหยัง โอ้หาแนวมาแกง
บ่แม่น เอามื้อนั้นนั่น
โอ้เขี้ยหมาหน่อย
เอาอยู่นี่ข่อยก็ยังบ่ได้เฮ็ดมันขาดมันคือเป็นอัน มันคือเป็นขาดขาดผู้ใดมาเฮ็ดมันขาดแต่นี่ เขี้ยหมาหน่อยมื้อนั้นก็เด็ดเอาอยู่นี่
เขี้ยหมาหน่อยเขี้ยหมาหน่อย
ผู้ใดมาเฮ็ดมันขาด
ให้อยู่ไสแม่
ข่อยรู้จักบัดนี่
จะฮู้จักบ่ <laughs> ข่อยเคยมาเอาติ
เป็นยอดนี่จ้ะ
นี่คือกันนี่
เที่ยนี่คือมันเด้
มันคือขาดตัวนี้มันของเกี่ยวอยู่นี่แหละ
อืม
อยู่นี่เลี้ยงหมูประจำ
เออ
โอ้ยนี่เลี้ยงหมูประจำ
เพิ่นถาง เพิ่นถางบัดนี้มันได้กีดีขึ้น
โอ
เพิ่นถางถึงมั้นได้กีดีขึ้นไหม
งานก็ได้สองเบี้ยอยู่เยอะๆมาให้
โอ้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 
เจ้
กำลังขึ้นค่ะ
เอามาไล่แม่มันออกมาไล่แม่มดแดงออก มาไล่แม่มดแดงออก
แม่มัน
ให้ได้ เบิ่งมันสิได้หลายปานใดโอ้แม่เป้งก็มีแม่เป้งนี่ขัวแซ่บเนาะ หอมพร้อมเด้อคันขัวนี่ไอ้ตัวดำมีบ่
ตัวดำนี่แมงดำตัวดำ
เฮ็ดแล้ว
แมงดำแมงดำมันขิวผู้ทุกคนก็สิว่าหอมแต่ผมขิว
นี่
ข่อยผู้ลางคนนี่แหละ
เด้ไม่เจ้ เดี๋ยวมีพ่อหอมแต่ผมขิว
พอเพียงแล้วก็หูแตก
ตัว
อันนี้น่าจะบ่แซ่บ
นี่มองคู่แตกแล้วติ
อ๋อ
อย่าไปแก่
อะไรลุงอะไรลุง
อย่าไปเล่นเถอะโอ้ย
โอ้
เนี่ยมีแต่กัดกับกัดเฮ้ยกัดหลากแล้วกัดหลากแล้วกัดหลากแล้ว
ว้าย ให้ว่ามันเข้ากันเบิดเด้อ
เดี๋ยวเราว่ามันเข่าหลากเด้อดิ
แต่ว่าใส่อันฉันใส่ส่งอันแฮ่งเฮ็ดยาก
เอา ไฟออกไม่ใช่พ่อเราว่าที่ขัวเลยพี่น้อง
สิคั่วใส่อันไปอัน
ขัวใส่ใบหัวจิงไข่เนาะใบบัวกูด
แม่นมื้อวานนี่ มื้อวานเห็นอยู่ใน YouTube
หึ
มื้อวานเห็นอยู่ใน
เป็นเฮ็ดจังได
YouTube
เป็นเฮ็ดจังได
เขาเจ้า บ่ในเฟซในหยังนี่ล่ะเขาเจ้าขัวคิดอยากเว้ากันอยู่วานนี่
โอ้เดี๋ยว
ก็เลยคิดพ้อเลยมาเอาเพราะว่าเห็นเราไว้แตะดน
นี่ โอ้เห็นไปจะโดนแล้วโอ้เจ้าอุบอิบตัวนี้ ไม่ใช่พ่ออุบอิบ <laughs> เอาไปขัวนะครับเอาคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปวันสั้นๆวันนี้จิตแจ่มใสขอบคุณก็มาคอมแพงอีพอยแม่เฮาขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับเอาสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ